ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับอีเวนต์เกมเศรษฐีก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับผมเราจะมารีวิวจี้เครื่องรางจี้ชิ้นใหม่นะครับผมซึ่งจี้เครื่องรางจี้ชิ้นใหม่นะที่นี้ ก็คือ แกนแม่เหล็กเลือดไหลนะครับผมก็แกนแม่เหล็กเลือดไหลนะครับผม2อันนี้ความสามารถจะเหมือนกันแต่ว่าโดยผมจะว่ายังไงดีคือแกนแม่เหล็กเลือดไหลอะความสามารถพิเศษก็คือการนำเอาแกนแม่เหล็ก ขังคุกบวกกับเลือดไหลนะครับผมแต่ถามว่าจะได้ใช้ไหมเดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill กันนะครับผมซึ่ง skill ของแกนแม่เหล็กเลือดไหลณที่นี้ก็คือเมื่อตก landmark ตัวเอง 50% ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลฝ่ายตรงข้ามต้องย้ำนะฝ่ายตรงข้ามภายในแถว ก็คือหมายความว่าคืออย่างเช่นฝ่ายตรงข้ามอยู่แถว2คุณต้องไปดูดแถว2นะครับผมคุณต้องไปดูดแถว2แล้วก็ทำให้เขาติดเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับถึงจะรับความสามารถนี้ได้แล้วก็เมื่อตก landmark หรือก่อสร้างโดยตรง 90% ดึงหน้าหลัง4ช่องขังคุกขังคือขังคุกฝ่ายตรงข้ามทันทีเลยว่าได้คือถามว่าโกงไหมมันก็โกงนะมันโกงแต่ว่ามันจะเป็นดาบสองคมเลยว่าได้ดาบสองคมและที่นี้ก็คือในการโจมตีต่อเนื่องนะครับผมคือข้อดีสามารถบล็อก skill พวกการยกเว้นค่าผ่านทางได้ถือว่ามีประสิทธิภาพแต่ข้อเสียนะครับผมก็คือจะไม่สามารถโจมตีต่อเนื่องได้โดยเช่น เอลิเซ่นะครับผมเอลิเซ่ก็คือการโจมตีต่อเนื่องของเอลิเซ่จะเป็นอย่างนี้ warp คือคุณใช้รองเท้าปึ๊บ warp ไปตรงหน้าแถวหนึ่งแล้วศัตรูอยู่แถว2คุณดูดมาได้สำเร็จ1ช่องปุ๊บกักขังศัตรูคุณกดเชิญปึ้ง กดเชิญปุ๊บไอตรงขังคุกก็คือหายเลยนะครับผมคือมันจะขัดกับ skill นี้โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเล่นเอลิเซ่สายล้มมันจะขัดแบบขัดตรงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูจี้ก่อนนะครับผมว่าจี้ที่ผมเล่นมันเป็นยังไงเอลิเซ่คือเอลิเซ่ที่ผมเล่นมันเป็นสายล้มเลยแบบคือเขาบอกว่าเป็นตัว weak แต่ผมว่ามันเล่นล้มได้นะครับผมแค่ว่าประสิทธิภาพในการล้มมันยังไม่เพียงพอเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดผมเอาแกนแม่เหล็กเลือดไหลใส่มันจะขัดกับเจ้านี่นะครับผมมันจะขัดกับบัตรเชิญซึ่ง บัตรเชิญอะถ้าเวลาคุณเชิญปุ๊บอะ เหมือนแบบว่าเราทำให้เขาแบบคือแบบอยากให้เขาตายไวๆไงแต่ว่าผมว่ามันไม่ควรอะนะครับผมถ้าเกิดคุณจะเล่นใส่แกนแม่เหล็กเลือดไหลอะคือไม่ควรใส่บัตรเชิญมาโดยเฉพาะเลยว่าได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับผมว่าวิธีการหามีอะไรบ้างนะครับผมวิธีการหาโดยให้คุณนะครับผมสะสมนะครับผมผีจีนี่นะครับผมขอเรียกเป็นผีจีนี่แล้วกันผีจีนี่2ตัวด้วยกันแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนของแกนเลือดไหลนะครับผม3ชิ้นด้วยกันเพื่อแลกเป็นตำราแม่เหล็กสะสม2ชิ้นนะครับผมแลกตำราแม่เหล็ก2ชิ้นก็แลกเป็นแกนแม่เหล็กโลหะกับแกนแม่เหล็กคริสตัลสะสม3ชิ้นเพื่อแลกเป็นแกนแม่เหล็กกักขังนะครับผมสะสม4ชิ้นก็เป็นแกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายกับแกนแม่เหล็กหัวมุมไอ้ส่วนตัวคือผมอยากได้ชิ้นนี้มากเพราะว่าเอามาเล่นกับได้หลายตัวเลยว่าได้นะครับผมแต่ว่าผมว่าต้องขอผ่านก่อนเพราะว่าผม คือผมอะไม่ได้ทำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สะสม 5 ชิ้นเพื่อแลกเป็นแกนแม่เหล็กเลือดไหล ก็ ถามว่ามันโอเคนะมันก็โอเคนะไม่ใช่ว่าไม่โอเคนะครับผมโอเค <laughs> ก็พูดโอเคหลายรอบแล้ว เอาล่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมว่าน่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมมันไม่มีอะไรมากส่วน อันอื่นนะผมจะขอไม่อธิบายแล้วกันนะครับผมแล้วก็เรื่องของกุญแจบ้านนะครับ คุณเจมก็ได้ทำการปรับกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วโดยที่นำเอากุญแจบ้านนะครับผมก็ปกติมันจะเล่นแบบชนะทั่วไปจะได้2ดอกนะอันนี้เขาปรับให้เหลือแค่ดอกเดียวแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดแบบใครมีหลายรหัสก็ทำใจไว้เลยนะทำใจแบบทำใจสุดๆเลยว่าได้นะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจที่สามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะได้เล่น Evo Elise แบบว่าเป็น Miko Series เลยว่าได้นะครับผมจะพยายามทำเนาะเพราะว่าอุตส่าห์ปิดนางมาแล้วนะคือบางคนแบบว่าดราม่าก็ถือว่าดราม่าหนักเหมือนกันนะไม่ใช่ดราม่าไม่หนักผมก็ดราม่าหนึ่งคนอ่ะเพราะว่ามันเอา skill การติดตั้งออกแล้วก็เอา skill ป้องกันบังคับย้ายมาใส่แทนแล้วก็ใช้ skill ของเปิดแม่เหล็ก ก็ถามว่าโอเคเนาะ มันตอนแรกผมก็ไม่โอเคแต่หลังๆคือเริ่มกลับมาเล่นได้แล้วผมรู้แล้วว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปวันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย